สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทดลองการแรงโน้มถ่วงของโลกกันนะครับ โดยเราจะสร้างลูกเต๋าขนาด ยี่สิบ เมตรขึ้นมา ขนาดใหญ่ประมาณนี้นะครับ เราจะโยนจากชั้นสามลงมา ดูทีว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผมสถานที่ที่เราจะทดลองกันนะครับ โรงเรียนวัดนวลนรดิศนะครับ โรงเรียนประยุทธ์เก่านะครับ วันนี้เราจะมาทดลองกันเลยครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door.
ให้ดูกันแล้วนะครับ มาดูสภาพลูกเต๋ากันดีกว่าครับผม ทำให้เราได้รู้กันว่านะครับว่าโลกเรานี้มีแรงโน้มถ่วงกันจริงๆนะครับผม แสดงว่าของต้องตกจากที่สูงลงมา แล้วต่อไปนะเราจะโยนจากด้านล่างขึ้นด้านบนทุย วันนี้ต่อไปนะเราจะไปโยนอีกรอบหนึงนะครับไปตามยังคงดูไม่ทันกันใช่ไหมครับว่าลูกเต๋า มันตก เร็วเกินไป เราจะทำดูรอบที่สองให้ดูนะครับผม
มึงจะเดินถอยไปไหนแล้ว
หนึ่ง สองสาม
I believe I can fly. Woo. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
มาดูครับ ดูสภาพลูกเต๋าลูกเต๋านี้เราทำมาอย่างทนทานนะครับผมทำนำกล่องลัง เป็นการประยุกต์รีไซเคิลนะครับ กล่องลัง สี่กล่อง มาต่อกัน แล้วก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดรองด้านในนะครับผม ไม่เชื่อดูสภาพนะครับ เห็นไหมครับฟิวเจอร์บอร์ดฟิวเจอร์บอร์ดนี้เราก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดที่ นักเรียนโรงเรียนวัดนวลนรดิศทำเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำสร้างงานส่งครูนะครับ สมมติตอนนี้เราจะไม่มีปัญหาการโกงอีกต่อไปนะครับ เมื่อเราใช้ลูกเต๋านี้เล่นไฮโล มันมีการโกงเกิดขึ้นแล้ว ขอเจอคลิปหน้ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ คลิปเมื่อกี้นะครับผม ผมว่ามันยังไม่ นั่นนะครับ ยังไม่ ยังไม่เจาะจงพอนะครับ เราจะเพิ่มขนาดชั้นนะครับ ไปชั้นหกนะครับผม จะโยนคลิปลงมาจากชั้นหกนะครับผม เอ้ยโยนลูกเต๋าลงมาจากชั้นหกนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มโยนแล้วครับ หนึ่ง สองสามโยน
I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can
ดูสภาพนะครับ ลูกเต๋าอะไรยังอยู่ ใครปากระเทียมมาเนี่ย ลูกเต๋าแล้วนะครับผม โอ้ ยังสภาพยับเยินนะครับ เรารู้สึกว่า คลิปหน้าเราคงได้เจอกันใหม่นะครับ ติดตามกันได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ทางมุมบนขวามือด้วยนะครับผม DoToYou นะครับผม รายการที่มีเพื่อคุณนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจากกันแล้ว สวัสดีครับผม